หัวข้อพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร 300 องค์ เหตุเพราะว่าจากการที่ทางสหรัฐอเมริกานะครับได้คืนพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร มายังประเทศไทย 4 องค์เนี่ย ทีนี้ก็มีการท้วงติงจาก สื่อมวลชนนักวิชาการอย่างสุจิตวงศ์เทศนะครับ ว่าไม่ควรใช้คำว่า ศิลปะ ลพบุรีนะครับ รวมทั้งกลุ่มที่เป็นผู้ทวงคืนพระโพธิสัตว์ 300 องค์ ก็ออกมา ในแนวทางเดียวกันนะครับ ไม่อยากจะให้ใช้คำว่าศิลปะ ลพบุรี ทำไมต้องมีการโต้แย้งใน เรื่องศิลปะลพบุรีนะครับ เรามาดู ยุคของศิลปะของยุโรปนะครับ ตรงนี้คุณสุจิตก็จะเรียกว่า ยุคศิลปะแบบขนมชั้นนะครับ เพราะว่าเขา แยกแต่ละยุคออกจากกันอย่าง ชัดเจนและเป็นยุคเป็นยุคของ สมัยของกษัตริย์แต่ละ ช่วงเวลา ตัวอย่างในภาพนี้ก็จะเป็นยุคโรมาเนสนะครับ พอมาดู ศิลปะของไทยนะครับ เราก็จะมียุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุค ทวารวดี ยุคศรีวิชัย และยุค ลพบุรีนะครับ ในยุคที่4เนี่ยที่มีปัญหาเนี่ย เราก็จะมา สุโขทัยอู่ทอง อยุธยารัตนโกสินทร์ ในกลุ่มประโคนชัยเนี่ยครับ พระโพธิสัตว์ 300 องค์เนี่ย นักวิชาการเขาจะเรียกว่าอยู่ในยุค ทวารวดีอีสานนะครับ เพราะเทวรูปทั้งหมดเนี่ย ของกลุ่มประโคนชัยจะอยู่ประมาณ 1,200 ปีที่แล้ว ซึ่งจะอยู่ในยุคของทวารวดีนะครับ ศิลปะในยุคลพบุรีเนี่ย ก็คือเป็นยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แล้วก็ตัวของลพบุรีก็จะมีพระปรางสามยอด ซึ่งเป็น พระปรางที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เป็นผู้สร้าง จึงรวม ศิลปะการสร้างปราสาทหินแบบ ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 และแบบขอมเนี่ยเรียกว่าศิลปะแบบลพบุรี ภาพนี้เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรที่บ้านตโนด นครราชสีมานะครับ ทางฝั่งขวานี่คือเป็นการซ่อมแล้วนะครับ เพราะว่ามีความชำรุดมาก โดยตัวพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรของบ้านตโนดเนี่ย สร้างก่อนของกลุ่มประโคนชัยนะครับ ก็เลยเข้าใจว่าตัวของบ้านตโนดน่าจะเป็นต้นแบบของ ประโคนชัยอีกทีหนึ่ง โดยที่กลุ่มประโคนชัยเนี่ย ก็ขุดพบที่ปราสาท ปลายบัตร2จะเห็นว่าตรง พื้นดินของ ตัวปราสาทปลายบัดเนี่ย จะเป็นสีแดงนะครับอันนี้คือสีจากในแผนที่นะครับ ก็คือจะเป็นสีของศิลาแลงครับคือพื้นที่ ตรงเนี้ย หมายความว่า มีแร่อยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นหินศิลาแลงก็คือ จะเอามาถลุงเป็นแร่เหล็ก เทวรูปสำริดคือโลหะ ทองแดงผสมกับ ดีบุกซึ่ง แหล่งทองแดงนี้ก็อยู่ที่ลพบุรีเลยแล้วก็ อีสานตอนบนน่ะแต่เป็นไปได้ว่า ตรงจุด ประโคนชัยเนี่ย ก็อาจจะมี แร่ทองแดงอยู่ด้วย หรืออาจจะมีดีบุกตะกั่ว ที่ทำให้สามารถที่จะ นำมาหล่อ ตัวเทวรูป ได้มากมายถึง300องค์ และในพื้นที่บุรีรัมย์ อำเภอระหารทรายเนี่ย จะมีโกลเด้นบอยนะครับซึ่งเราก็ได้ทราบข้อมูลกันมาแล้วเนี่ย แต่ว่าโกลเด้นบอยนี่เป็นเทวรูปสำริด ที่เป็นกระไหล่ทองนะครับหมายถึงว่า มีการชุบทองคำที่ผิวด้านนอก ซึ่งพระโพธิสัตว์300องค์ อันทั้ง300องค์นะไม่มีองค์ไหน ที่มีทานทำกระไหล่ทองนะครับ แต่จะมีเทวรูปสำริดที่ปราสาทสากำแพงใหญ่นะครับ มีการทำกระไหล่ทองเหมือนกันแต่ว่า องค์นี้คือตัว กระไหล่ทองก็คือลอกไปหมดแล้วคือแทบจะไม่เห็นแล้ว ในภาพเป็น เทวรูป ของสมัยสุโขทัยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเป็นยุคหลังแล้วซึ่งมีความสวยงาม มากเลยแต่ว่าเราจะเห็นว่า Golden Boy เนี่ย สร้างมาก่อนเป็นร้อยปีนะครับ แต่ก็มีความงดงาม สู้กับยุคหลังได้ มาดูของเมืองศรีเทพนะครับจะเห็นว่า ทั้งประติมากรรมแล้วก็ รูปเทวรูปต่างๆเนี่ย เป็นหินทั้งหมดเลยนะครับ คือไม่มีสำริดเลยทั้งที่ ตัวศรีเทพนี่อยู่ใกล้กับ ลพบุรีที่เป็นแหล่งทองแดงนะครับ แต่เทวรูป ของทั้ง เทพเจ้าทั้งหลายเนี่ย จะเป็นหิน ส่วนใหญ่จะเป็นหินทรายเกือบทั้งหมดเลย ในภาพนี้เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรในกลุ่ม300องค์ซึ่งเป็นองค์ที่ สวยที่สุดนะครับ ยังคงอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์เดอะเม็ทนะครับสหรัฐอเมริกายังไม่ได้คืนมา